สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับ คลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับงวดประจำวันที่ สี่นะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมแนวทางทุกครั้งนะครับขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ สำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายของเรานะครับในรอบปกตินั้นแนวทางเดินไม่ดีนะครับพี่ๆเนาะช่วงนี้นะครับที่เมื่อวานนี้น้องแอดก็ได้พูดไว้ในคลิปว่าแนวทางช่วงนี้เขาชอบ ออกตัวเดียวกันนะครับเช้าบ่ายนะครับเช้าบ่ายออกตัวเดียวกันเนาะอย่างเมื่อวานวันที่สามก็ เช้าออกศูนย์สามบ่ายออกสามศูนย์นะครับพี่ๆก็จะประประมาณนี้เนาะแนวทางเนาะไม่ไม่เบิ้ลก็หามก็ออกตัวเดียวกันนะครับ แนวทางน้องแอดช่วงนี้นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเดี๋ยวจะลองดูอีกสักอาทิตย์นะครับพี่ๆถ้าอาทิตย์หน้าเนาะแนวทางยังเดินไม่ดีนะครับน้องแอดขอ หยุดพักไว้ก่อนนะครับสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกติเนาะก็ พักไว้ก่อนถ้าเกิดน้องแอดหาสูตรคิดคำนวณได้นะครับหรือว่าสูตรกลับมาเดินดีเหมือนเดิมเดี๋ยวน้องแอดก็จะลงให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันในช่องทาง YouTube นะครับเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับพี่ๆใน รอบหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับวันที่สี่วันศุกร์นะครับผม ในรอบเช้าผมได้เลขพี่น้องนะครับก็คือสองกับหนึ่งนะครับ สองกับหนึ่งรูดไปที่หนึ่งนะครับผม หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง สาม สอง เจ็ด สอง แปด สามตัวนะครับสอง หนึ่ง สามนะครับ ส่วน ในรอบบ่ายนะครับหุ้นบ่าย หุ้นบ่ายได้เลขสี่กับเลขห้านะครับสี่กับห้า รูดไปที่เลขห้านะครับผม ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้า สามตัวให้ไปที่สี่ห้าหนึ่งนะครับ นะครับผมแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับวันศุกร์นะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับเนาะชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับอย่างที่แอดแจ้งว่าแนวทางช่วงนี้เดินไม่ดีเลยนะครับก็ ชื่นชอบนะครับแล้วค่อยนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคนะครับวันนี้ก็ขออวยพรให้แนวทางเนาะมาเด้งๆทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ